สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ เราอยู่ในตอนที่สามของการยกโทษคืออิสรภาพ พี่น้องครับ ตอนที่หนึ่งและตอนที่สองผมได้พูดถึงเรื่องของการยกโทษว่าการยกโทษนั้นคือ ทางเลือกครับ เวลาที่เราถูกใครทำร้าย เรามีทางเลือกหลายอย่าง เราอาจจะโกรธ เราอาจจะเกลียด เราอาจจะขมขื่นอยากแก้แค้นหรือ สามารถที่จะเลือกยกโทษได้ แต่ในตอนที่สอง ผมได้กล่าวถึงเรื่องของการยกโทษนั้นคืออะไร เราจะนิยามความหมายของการยกโทษ ก็คือความตั้งใจที่จะทิ้งความขมขื่นใจ ความตั้งใจที่จะตอบสนองด้วยความปรารถนาดีสำแดงความเมตตากรุณาสงสารต่อ ผู้ที่ทำร้ายทำลายเรา นั่นคือตอนที่หนึ่งและตอนที่สอง วันนี้นะครับเป็นตอนที่สาม เมื่อเรารู้ว่า เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ แต่เราสามารถเลือก ไม่ให้ชีวิตหยุดชะงักอยู่กับอดีต เราจะไม่เสียเวลา เราจะไม่ยอมให้การไม่ให้อภัยหรือการไม่ยกโทษความขมขื่นต่างๆนั้นดูดพลังของเรา เราจะไม่เสียพลังงานไปกับความรู้สึกที่ย่ำแย่เหล่านี้ ความรู้สึกที่ย่ำแย่นั้นก็คือความโกรธครับ ความเศร้าใจ ในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเสียใจวนเวียนไปมาอยู่กับความเสียใจเหล่านั้น พี่น้องครับหลายคนนะครับวนเวียนไปมาอยู่กับความโกรธเป็นแรมเดือนแรมปี แต่ก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเวลาถูกกระตุ้นมันก็จะเจ็บมันก็จะปวด มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอดีตได้พี่น้องครับเราต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อน เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้เราสามารถทำให้ปัจจุบันของเราและอนาคตของเรานั้นมีความสุขและมีความหวังได้ครับ เพราะฉะนั้น ขั้นตอนเมื่อ บุคคลคนหนึ่งหรือใครก็ตาม ตัดสินใจที่จะยกโทษ มีอยู่สี่ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกพี่น้องครับโปรดจดไว้จำไว้นะครับ เราจะต้องยอมรับก่อน เราต้องยอมรับว่าอดีตที่เกิดขึ้นเราแก้ไขไม่ได้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วนั้น ได้เกิดขึ้นมาแล้ว นั่นคือการยอมรับครับ ข้อที่สอง เราต้องตัดสินใจ ว่าจะไม่ไปเน้นไม่ไปให้ความสำคัญไม่โฟกัสที่เหตุการณ์นั้น เพราะอะไรครับเพราะว่าแก้ไขไม่ได้ เมื่อยอมรับแล้วก็ต้องตัดสินใจว่า จะไม่ให้สิ่งเหล่านี้มาบั่นทอนจะไม่เน้นจะไม่โฟกัสจะไม่ใส่ใจ ประการที่สามครับ เราต้องตั้งใจ ที่จะเดินไปข้างหน้า ตั้งใจในเวลานี้ครับว่าเราจะต้องเดินไปข้างหน้า ชีวิตต้องก้าวต่อไป เราต้องก้าวสูงขึ้นไปในพระคุณและความรักของพระเจ้า และประการที่สี่ครับขั้นตอนที่สี่ก็คือ เราต้อง ขอพระเจ้า เปลี่ยนแปลง ขอการทรงนำของพระเจ้าการเยียวยาการบำบัดที่มาจากพระเจ้า ขอการปลดปล่อยที่มาจากพระเจ้า ให้เราหลุดออกจากความโกรธหลุดออกจากความเจ็บปวด และหลุดออกจากความปรารถนาที่ไม่ดีไม่ถูกต้องไม่ชอบ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับนั่นคือสี่ขั้นตอนด้วยกัน ผมขออนุญาตทบทวนนะครับขั้นตอนแรกก็คือยอมรับครับ ยอมรับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้ว เราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ ขั้นตอนที่สองก็คือตัดสินใจ ว่าจะไม่เน้นจะไม่ใส่ใจจะไม่โฟกัสอยู่กับอดีตที่แก้ไขไม่ได้เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น ประการที่สามครับต้องตั้งใจที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าก้าวสูงขึ้นไปเพื่อที่จะยกระดับทั้งจิตใจจิตวิญญาณของเราใกล้ชิดมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ต้องตั้งใจครับตั้งใจที่จะเดินก้าวสูงขึ้นไปเดินไปข้างหน้า และประการที่สี่ขอรับการปลดปล่อยความโกรธความเครียดความกังวลความขมขื่นความเจ็บปวด พี่น้องครับจากใครจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ นั่นคือขั้นตอนต่างๆเมื่อเราตัดสินใจที่จะยกโทษพี่น้องครับพี่น้องทราบไหมครับว่าการยกโทษนั้นจะ ตามมาด้วยการปลดปล่อยครับ การหลุดออกจากการผูกมัดของอำนาจมืดวิญญาณชั่วมารซาตานทั้งหลายหลายคนไม่รู้นะครับหลายคนไม่รู้ตัวหลายคนไม่รู้สึกตัวว่าเราถูกผูกมัด เราถูกอิทธิพลของมารซาตาน เราถูกหว่านเมล็ดแห่งความโกรธเคือง ความแก้แค้นหว่านเมล็ดแห่งความขมขื่นเข้าไปในชีวิตของเราโดยมารซาตานนั่นเอง พี่น้องครับเราจะต้องอธิษฐานขอการปลดปล่อย เราอธิษฐานตัดความสัมพันธ์กับสิ่งเหล่านี้หากเราไม่ยอมยกโทษ หากเราไม่ยอมที่มีความปรารถนาที่จะหลุดออกจากการไม่ให้อภัย เราก็จะถูกผูกมัดแล้วชีวิตของเรานั้นก็จะตกต่ำลงไปเรื่อยๆพี่น้องครับสิ่งที่น่าเสียดายเสียใจยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่า เวลาที่เราบอกว่าเรายกโทษแล้วแต่ หลายคนไม่ได้ยกโทษจริงครับ จึงไม่ได้รับการปลดปล่อย หลายคนยกโทษแต่ปาก หลายคนนั้นยกโทษ อยู่ในความคิดแต่ไม่ได้อยู่ในใจ พี่น้องครับหลายหลายคนนะครับแม้จะยกโทษแล้ว แต่ก็ยังเก็บความรู้สึกซึมเศร้าต่อเก็บความเจ็บปวดไว้ ไม่ได้หลุดครับ และชีวิตของเขาก็ยังอยู่ในการผูกมัดอยู่ในพันธนาการของอดีตอยู่ในการมีอิทธิพลครอบงำจากมารซาตาน ทำให้ชีวิตของเขานั้นไม่สามารถก้าวต่อไปข้างหน้าได้ พี่น้องครับเราต้องเรียนรู้นะครับว่าการยกโทษนั้นเป็น สิ่งที่ จะรับการปลดปล่อย แม้การยกโทษจะเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งในการฟื้นตัวและการรับการสร้างใหม่ ชีวิตของเราทั้งหลาย เราจะต้องมีประสบการณ์การยกโทษให้คนอื่นครับ ฉันใดฉันนั้นหากเราจะมีประสบการณ์การ รับการยกโทษหรือการถูก ยกโทษ นั่นก็สิ่งที่เป็นความปรารถนาดีของพี่น้องของเราที่ได้ยกโทษ ไม่มีใครไม่เคยทำผิด ไม่มีใครเป็นคนสมบูรณ์แบบเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผิดพลาด มีแต่พระเจ้า พระองค์เดียวเท่านั้นที่ไม่ผิดพลาดมีแต่พระเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้นที่บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราเป็นคนที่เคยทำผิดมาก่อน และเรามี ความสามารถที่จะทำผิดต่อไปได้ เราจะต้องพึ่งในกำลังที่มาจากพระเจ้าครับ รับการเสริมแรงที่มาจากพระเจ้าเสริมกำลังที่มาจากพระเจ้า เราสามารถที่จะ ร้องขออธิษฐานขอการอภัยโทษบาปจากพระเจ้าได้เพราะพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าแห่งโอกาสที่สองเสมอพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าแห่งความรักและการให้อภัยพี่น้องครับมีประเด็นที่น่าสนใจนะครับ เพราะการยกโทษนั้นเป็นการตัดสินใจ ของผู้ที่ถูกกระทำ แต่พี่น้องครับ การยกโทษนั้น คนที่ทำผิดต่อเรา เขาสามารถร้องขอการยกโทษจากเราได้ เมื่อเราทำผิดต่อพระเจ้าเราก็สามารถร้องขอการยกโทษให้อภัยจากพระเจ้าได้ ฉะนั้น นั่นคือหลักการตรงนี้ครับว่า ผู้กระทำผิดสามารถร้องขอร้องขอก็คือว่าทูลขอหรือขอครับ ขอการ อภัยโทษขอการยกโทษได้ แต่ พี่น้องฟังดีนะครับแต่เขาเรียกร้องการยกโทษไม่ได้ การยกโทษนั้นไม่ใช่เป็นสิทธิ์แต่การยกโทษนั้น ก็คือเป็นความเมตตาครับ เป็นความรัก และการยกโทษก็นำไปถึงพระคุณในที่สุดการยกโทษนั้น ไม่ใช่เป็นภาคบังคับแต่เป็นความสมัครใจ ฉะนั้น พี่น้องครับจิตใจของเราข้างใน ก็จะต้องดีเสียก่อน ให้อภัยเสียก่อน เราถึงจะกล่าวคำยกโทษได้ ฉันใดฉันนั้นครับ พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความสัตย์ซื่อเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้ เป็นพระเจ้าแห่งความจริงการยกโทษของพระองค์นั้นก็เกิดขึ้นจริง แน่นอนไม่เปลี่ยนแปลงเมื่อเราเข้ามาหาพระองค์ทูลขอการอภัยโทษที่มาจากพระเจ้า แต่เมื่อเรารับการอภัยโทษแล้วเราควรที่จะ ยกโทษให้กับคนอื่นๆด้วยเช่นเดียวกัน ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้พระองค์ได้ทรงให้ข้าพงหลายได้รับรู้ว่าการยกโทษให้อภัยนั้น เป็นสิ่งที่เราร้องขอได้แต่ไม่ใช่เรียกร้องการยกโทษให้อภัยนั้นเป็นสิทธิพิเศษที่พระเจ้าประทานให้กับข้าพงค์ทั้งหลาย และจะเป็นสิทธิพิเศษที่ข้าพงหลายจะได้ให้กับพี่น้องของข้าพงหลายเช่นเดียวกัน ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาช่วยข้าพงหลายให้รู้ความจริงและเพื่อที่ความจริงนั้นจะปลดปล่อย ให้ข้าพงหลายเป็นไทยมีอิสรภาพในการยกโทษให้คนอื่น ขอบคุณพระองค์ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดนำการยกโทษให้เกิดขึ้นในคริสตจักรในครอบครัว ใน สถานที่ทำงาน ในสังคมของพวกเราทั้งหลายทุกคนด้วยเถิด กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันต่อๆไปขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
หัวใจ หัวใจมีแต่บาดแผล เพราะอะไรกันแล้วแต่ มีใครแค่บ้างไหม น้ำตา เหมือนไม่เคยจะหายไป ทุกคืนได้แต่ร้องไห้ เก็บเอาไว้คนเดียว หากชีวิตทำใจต้องคืนคมให้รักแท้เป็นสายลมแห่งความหวานปลดปล่อยน้ำตาเปลี่ยนคืนร้าวรานรักพาให้ผ่านพ้นไป หากชีวิตที่เจอนั้นคือความทุกข์ให้ความรักพระเจ้าเป็นความสุขใจ เป็นดังสายลมโอบกอดเรื่อยไป รักไม่สิ้นสุด หัวใจ เมื่อเดินไปกับความรัก ทุกเรื่องราวที่แสนหนัก พระองค์รับเอาไป หากชีวิตทำใจต้องคืนคมให้รักแท้เป็นสายลมแห่งความหวานปลดปล่อยน้ำตาเปลี่ยนคืนร้าวรานรักพาให้ผ่านพ้นไป หากชีวิตที่เจอนั้นคือความทุกข์ให้ความรักพระเจ้าเป็นความสุขใจ เป็นดังสายลมโอบกอดเรื่อยไป รักไม่สิ้นสุด หากชีวิตทำใจต้องคืนคมให้รักแท้เป็นสายลมแห่งความหวานปลดปล่อยน้ำตาเปลี่ยนคืนร้าวรานรักพาให้ผ่านพ้นไป หากชีวิตที่เจอนั้นคือความทุกข์ให้ความรักพระเจ้าเป็นความสุขใจ เป็นดังสายลมโอบกอดเรื่อยไป รักไม่สิ้นสุด เป็นดังสายลมโอบกอดเรื่อยไป รักไม่สิ้นสุด ยังมีสายลมที่อยู่ไม่ไกล รักไม่สิ้นสุด